หมู่บ้านที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้ว กลับมีคนหนึ่งเดินกลับมา ไม่ใช่เพื่อหนีความจน แต่เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกทิ้งไว้ บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ความลับของอดีต และคำสัญญาที่แม่ฝากไว้ก่อนตาย ถ้าคุณเคยคิดว่าการกลับบ้านไม่มีความหมาย เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ อยู่จนจบ เพราะความจริงของหมู่บ้านเก่า จะเปลี่ยนหัวใจคุณตลอดไป ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาแห้งแตกระแหง กลิ่นดินเปียกชื้นลอยขึ้นมาจากพื้นดิน เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังถี่ขึ้น ชายหนุ่มยืนอยู่ลำพังหน้าบ้านไม้เก่า ไม้กระดานส่งเสียงเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า แสงตะเกียงสั่นไหวเหมือนกำลังกลัวบางสิ่ง เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก อากาศรอบตัวหนักอึ้งผิดปกติ ทางเดินดินแคบทอดยาวไปสู่ท้ายหมู่บ้าน ต้นไม้สูงเอ็นเข้าหากันราวกับซ่อนความลับ เงามืดเคลื่อนไหวช้าช้าระหว่างลำต้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เบา ใกล้ ชิดลมหายใจ มือของเขาสั่นเมื่อกำตะเกียงแน่นขึ้น แสงไฟเผยให้เห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนสดใหม่ รอยเท้านั้นหยุดอยู่หลังเขาเพียงก้าวเดียว กลิ่นคาวจางๆลอยมากับลม ท้องไส้บิดเกร็งอย่างควบคุมไม่ได้ ลำคอแห้งผากเหมือนไม่มีเสียงหลงเหลือ เขาหันหน้าไปช้าๆ ความมืดเบื้องหน้าดูหนาแน่นกว่าที่เคย แสงตะเกียงส่องกระทบสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น ดวงตาคู่หนึ่งสะท้อนแสงกลับมา นิ่ง ว่างเปล่า ใกล้เกินกว่าจะถอยหนี เสียงกระซิบต่ำดังขึ้นข้างหู เสียงนั้นไม่ใช่ของคนในหมู่บ้าน ลอมาหายใจร้อนเผาแต่ต้นคอ ร่างของเขาแข็งค้าง ขาไม่ยอมขยับ แสงตะเกียงเริ่มสั่นแรงขึ้น เงานั้นยื่นมือออกมา นิ้วยาวเปื้อนดินและเลือดแห้ง ปลายนิ้วเกือบสัมผัสหน้าอกเขา พื้นดินใต้เท้าทรุดตัวเล็กน้อย เสียงแตกหักดังขึ้นจากความมืด และในวินาทีนั้นเองเขาเห็นสิ่งที่ทำให้ลมหายใจหยุดชะงัก จากใต้เงามืด มีร่างอีกหลายร่างค่อยๆขยับเข้ามา ดวงตานับไม่ถ้วนจ้องมองเขาพร้อมกัน เสียงแมลงเงียบหายไป ลมหยุดพัด ทั้งหมู่บ้านเหมือนกลั้นหายใจ ตะเกียงในมือเริ่มดับลง แสงสุดท้ายส่องให้เห็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้ม และเสียงก้าวเท้าก็ล้อมรอบเขา หัวใจเต้นแรงถึงขีดสุด ความเย็นแผ่ซ่านจากเท้าขึ้นสู่หัว ในความมืดที่กำลังกลืนทุกอย่าง เงาหนึ่งโน้มตัวเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงกระดูกขยับ และเสียงนั้นกำลังจะบอกความจริงของหมู่บ้านยากจนแหเด็กสาวยืนอยู่กลางลานหมู่บ้าน สายลมพัดผ่านเส้นผมที่แห้งกร้านของเธอ เธอมองไปรอบๆอย่างช้าๆ บ้านไม้หลายหลังปิดเงียบ หน้าต่างบางบานแตก บางหลังมีเพียงเถาวัลย์เลื้อยคลุมราวกับไม่มีใครเคยอยู่ที่นั่น ลุงคำมองเด็กสาวอยู่นาน หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมานาน เพราะแววตาคู่นั้น คล้ายกับแววตาของคนในหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน แม่ของหนูชื่ออะไร ลุงคำถามเบาๆ เด็กสาวก้มหน้า น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย แม่ชื่อมะลิค่ะ แม่บอกว่าเกิดที่หมู่บ้านนี้ แต่แม่ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย ชื่อมะลิ เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจลุงคำ เขาจำได้ มะลิเป็นเด็กสาวเงียบๆ ขยัน อดทน เธอออกจากหมู่บ้านไปทำงานในเมือง เพราะครอบครัวจนเกินกว่าจะอยู่ต่อ แม่ของหนูเป็นคนดีมาก ลุงคำพูดช้าๆ หมู่บ้านนี้ยังจำเธอได้ เด็กสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ เหมือนมีบางอย่างแตกสลายในใจ หนูไม่รู้ว่ามาที่นี่ถูกหรือเปล่า เธอพูด แม่เสียไปแล้ว หนูไม่เหลือใคร แม่บอกแค่ว่า ถ้าหนูเหนื่อย ให้กลับมาที่บ้านเก่า ลุงคำไม่พูดอะไร เขาเพียงแค่พยักหน้า แล้วเดินนำเด็กสาวไปยังบ้านไม้หลังหนึ่ง หลังเล็ก เก่า แต่ยังยืนอยู่ นี่แหละ บ้านของแม่หนู ประตูไม้ส่งเสียงเอียดเมื่อเปิดออก ฝุ่นลอยขึ้นในอากาศ กลิ่นไม้เก่า กลิ่นดิน กลิ่นความทรงจำ เด็กสาวเดินเข้าไปช้าๆ มือของเธอสั่น เหมือนกลัวจะทำอะไรพัง บนผนังยังมีรอยขีดความสูง ตั้งแต่แม่ยังเป็นเด็ก ตัวอักษรจางๆ แต่ยังอ่านได้ เด็กสาวทรุดลงนั่ง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเอามือแตะผนัง ราวกับกำลังแตะแม่ของเธอ คืนนั้น หมู่บ้านเก่าไม่เงียบเหมือนเดิม มีแสงตะเกียงจากบ้านหลังนั้น มีควันไฟจากครัวเล็กๆ ลุงคำเอาข้าวสารที่เหลืออยู่ เอาผักจากสวน มาต้มข้าวให้เด็กสาวกิน หมู่บ้านนี้อาจจน ลุงคำพูด แต่ไม่เคยใจร้าย หลายวันผ่านไป ข่าวการกลับมาของเด็กสาวแพร่ไปช้าๆ เหมือนลมพัดผ่านทุ่งนา คนแก่บางคนเริ่มออกจากบ้าน มองเด็กสาวด้วยสายตานิ่งๆ บางคนยิ้ม บางคนร้องไห้ ลูกของมะลิกลับมาแล้ว เด็กสาวเริ่มช่วยงาน กวาดลาน ปลูกผัก ซ่อมบ้าน แม้มือจะด้าน แม้หลังจะปวด แต่หัวใจของเธอไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำไหลผ่านลานหมู่บ้าน เด็กสาวนั่งมองฝน ลุงคำนั่งข้างๆ ลุงคิดว่าหมู่บ้านนี้ยังมีหวังไหม เธอถาม ลุงคำเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า หมู่บ้านไม่เคยตาย มันแค่รอคนที่กล้ากลับมา เด็กสาวยิ้มทั้งน้ำตา เพราะในหมู่บ้านเก่าแห่งนี้ เธอไม่ได้กลับมาเพื่อหนีความจน แต่กลับมาเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ จากความจริงฤดูฝนผ่านไปอย่างช้าๆ ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนหลังคาบ้านไม้เก่า หยดน้ำค้างเกาะอยู่บนยอดหญ้า เหมือนหมู่บ้านกำลังหายใจอีกครั้ง เด็กสาว ลูกของมะลิ ตื่นแต่เช้า เธอเดินออกมาหน้าบ้าน มองดูหมอกบางๆที่ลอยอยู่เหนือทุ่งนา หัวใจสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลายเดือนที่ผ่านมา เธอซ่อมบ้าน ปลูกผัก ช่วยลุงคำดูแลคนแก่ในหมู่บ้าน ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะความผูกพันที่ค่อยๆงอกงาม วันหนึ่ง รถบัสคันเล็กวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน มีคนลงมา ไม่มาก แต่ก็ไม่ใช่ศูนย์ หนุ่มสาวสองสามคน ลูกหลานของหมู่บ้าน กลับมา เพราะได้ยินข่าว ว่ามีคนเริ่มต้นใหม่ที่นี่ได้จริง ลุงคำยืนมอง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขาไม่พูดอะไร เพียงยิ้ม รอยยิ้มที่เขาไม่ได้ยิ้มมานานหลายปี คืนนั้น มีไฟหลายดวงในหมู่บ้าน เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะเบาๆ ไม่ดังเหมือนอดีต แต่จริงกว่า เด็กสาวนั่งอยู่หน้าบ้าน มองรูปแม่ที่วางไว้บนโต๊ะไม้ เธอจุดธูปพนมมือ แม่คะ หนูกลับบ้านแล้ววะนะ บ้านที่แม่ไม่เคยลืม ลมพัดผ่าน เหมือนมีใครบางคนลูบหัวเธอเบาๆ ลุงคำเดินเข้ามานั่งข้างๆ ถ้ามะลิเห็นหนูตอนนี้ เขาคงยิ้ม เด็กสาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ ชีวิตจะยังลำบาก หมู่บ้านจะยังจน แต่เธอไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เช้าวันใหม่ เสียงไก่ขัน ควันไฟจากครัว เด็กๆวิ่งเล่นบนลานดิน หมู่บ้านเก่าไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม แต่กลายเป็นสิ่งใหม่ ที่สร้างจากความจริง ความอดทน และการไม่หนีไปไหนอีก และนี่คือความจริงของหมู่บ้านเก่าแห่งนั้น มันไม่เคยขอความสงสาร มันเพียงแค่รอ ใครสักคนที่กล้ากลับมา และอยู่ต่อ จบ